นังคาฉามิสัท
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและ ผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับผมก็เลยเอา พระชุด ในสร้อยเส้นนี้นะครับที่ผมห้อยคออยู่ประจำนะครับ แล้วก็สับเปลี่ยนกับ สร้อย อื่นด้วยนะครับผมแต่ก็เป็นที่ผม รักหวงแหนมากๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ผมก็ทำเป็นคลิปไปแล้วครับก็เป็น เหรียญของ หลวงพ่อตื้อนะครับแห่งบ้านคูขาดนะครับ ที่ผ่านไปนะครับก็ทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็วันนี้จะเป็นหลวงปู่ชานะครับแห่งวัดหนองป่าพงนะครับของอุบลราชธานีเรานะครับผม องค์นี้ก็เป็นของพระเกจิของอำเภอเขื่องในนะครับ ก็ใกล้ๆบ้านผมนะครับผมก็อยู่ม่วง30นะครับก็ เป็นลำเซบายนะครับขวางกั้นระหว่างม่วง30กับ อำเภอเขื่องในนะครับก็ไปหากันก็ไม่ไกลนะครับแค่9โล10โลเองครับผม แต่นี่ก็เป็น หลวงปู่ชานะครับแห่ง วัดหนองป่าพงครับอำเภอวารินนะครับผม อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมก็จังหวัด ผมนี่แหละครับจังหวัดเดียวกันครับผม เราก็มาดูกันนะครับว่าสวยงดงามมากแค่ไหนนะครับ แต่องค์ที่นี่ก็เป็น พระกิ่งนะครับแห่งวัดสุทัศน์นะครับที่กรุงเทพ มหานครนะครับ น่าจะเป็น สมเด็จ หลวงพ่อแพรนะครับที่ท่าน ศิษย์สร้างนะครับผม ครับ วันนี้เราก็มาดูหลวงปู่ชากันนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งสร้อยเส้นนี้ก็ ผมก็รักมากๆนะครับ ซึ่งก็เป็นพระจาก คุณพ่อนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ท่านเก็บสะสมไว้นะครับตั้งแต่สมัยท่าน ได้ไป ผมไม่มั่นใจว่าไปในงานด้วยหรือเปล่านะครับงานที่พระราชไม่ใช่งานเพลิงศพนะครับของแม่ชีท่านนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น คุณพ่อกับคุณแม่ไปหรือเปล่านะครับแต่ก็ได้เหรียญนี้มานะครับที่ท่านสะสมไว้นะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าสวยงดงามมากแค่ไหนนะครับ ผมพูดตรงๆครับสร้อยเส้นนี้ผมใส่ นะครับขึ้นคอนะครับ ก็มี บางสิ่งบางอย่างครับที่ บอกไม่ถูกนะครับก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม ก็ถือว่าคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาได้ดีมากๆนะครับ แต่ก็มีคน ที่คนรู้จักนี่แหละครับ ที่เขามาดูพระด้วยนะครับ เขาก็ชอบนะครับ ทั้งชุดนี้ครับ เขาให้ผมพูดตรงๆนะครับ เขาให้นะครับ 5 หลัก 6 หลักอยู่ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ เขาให้5หลักไปปลายอยู่ครับ ไปหา 6 หลักครับ แต่เขาก็ให้ ถ้า 6 หลักนี่ก็ต้นๆนะครับ ผมก็เลย ไม่ให้ไปนะครับ ไม่ได้ปล่อยบูชานะครับ ก็คงเก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับ เพราะว่า ก็หาได้ยากนะครับ ทุกวันนี้ก็หาได้ยากนะครับ ครับเราก็มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็วันพระครับก็มากับ เสียงสวดมนต์ด้วยนะครับ เป็นเสียงสวดมนต์ ตอนเช้านะครับ เรียกโชคลาภนะครับ เงินทอง ไหลมาเทมานะครับผม ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ว่าสวยงดงามมากแค่ไหนนะครับ ผมก็คงจะไม่พูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าชื่อเสียงของท่านนะครับ ก็ คงรู้จักกันทั่ว ประเทศนะครับ แม้กระทั่งต่างประเทศก็ยังรู้จักนะครับหลวงปู่ชานะครับผม ท่านก็ มีชื่อเสียงมากๆนะครับ
ปันโนอิติปิโสภควาปัญจมชานธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอากาสาจัญจายตนะธาตุสมา
ดูดวงตาท่านนะครับ
ญาณสัม
เหมือนมองดูเรานะครับผม
ปิโสภควาเวนญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอาเกณจัญญายตนะธาตุ
ครับแล้วก็มาดูใกล้ๆกันนะครับ
สัมปันโนอิติปิโสภควาเนวะธาตุ
ครับมืออาจจะไม่นิ่งนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับคือหน้าตาท่านนะครับ
อนาคามิมาคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอรหัตตมาคธาตุสมาธิญ ณสัมปันโนอิติปิโสภควาโสตาปาติภลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสกิทาคามิภลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาคามิภลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอร
พระก็อยู่ในกรอบนะครับก็อาจจะไม่ได้อันนี้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับจะเอาออกจากกรอบมาถ่ายทำให้ได้ชมกันนะครับ ได้ชมใหม่นะครับผม
ภควา อายาวชีวังพุทธังสรณังคาฉามิชัมโพธิปัญจอิสโรกุศลธรรมานะโมพุทธายนะโมธัมมาย
ครับตัวหนังสือคมชัดนะครับ
สังฆายปัญจพุทธานามามิหัง
ตามจีวรท่านก็มีร่องนะครับ มีเป็นเสี้ยนๆนะครับ ตามที่ผมส่องดูนะครับ ก็สวยงดงามมากๆนะครับ
สายโสโสโสสสะอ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 นิเตชะสุเนมะโคจนา
ก็ถือว่าคมชิดนะครับผม
วิสุโลปุส
ในผ้า
สวาสุสุสวา
อันนี้ท่านนะครับ
กุศลธรรม
ผมก็อาจจะไม่พูดนะครับ เพราะว่าอาจจะ พูดผิดพลาดได้นะครับ ผมก็อาจจะอันนี้ครับผมเป็นว่า ดูพระกันไปเรื่อยๆนะครับ
ชีวังพุทธังสรณังคาฉามิสาโพธิปัญจอิสโรธรรมากุศลธรรมานันทวิวังโคอิติสัมมาสัมพุทโธสุขลาโนยาวชีวังพุทธังสรณังคาฉามิจาตุมหาราชิกาอิสโรกุศลธรรมาอิติเวชชาจารณสัมปันโนอุยาวเชวังพุทธังสรณังคาฉามิตาวเตงสาเอสโรกุศลธรรมานันทปัญจสุขโตโลกวิโทมหาเอโอยาวเชวังพุทธังสรณังคาฉามิยามาเอสโรกุศลธร มาพรามาสัทธปัญจสัตตสัตตาปารมีอนุตตรยมกขยาวชีวังพุทธังสรณังคาฉามิตุสิตาอิสโรกุศลธรรมาปุยปกปุริสธรรมสารติยาวชีวังพุทธังสรณังคาฉามิเน
ครับหน้าตาท่านนะครับ โอ้มือไม่นิ่งนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
มาน รติอิสโรกุศลธรรมาเหตุโปวสัทธาเทวมนุ
ตามที่ผมส่องดูนี่ เส้นบน
สสานังตถายาวชีวังพุทธังส
ศีรษะท่านนะครับก็ เป็นเส้นแบบ เหมือน แสงนะครับอยู่ตรง
รณังคาฉามิปรเนมิตวสวัตติ
ศีรษะนะครับตรงที่ นี่นะครับผม เป็นเส้นเส้นเป็นเส้นนะครับผม
อิสโรกุศล
นี่ก็อาจจะมีกรอบผ้าก็ทำให้
ธรรมาสังขารขันโท
อันนี้ได้นะครับ
ทุ กขังอเนจังอนัตตาโพธปพยาวชีวังพุทธังสรณังคาฉามิพรามาอิสโรกุศลธรรมานาธิปัจจยาวินปัญจภควตายาวเนพานังสรณังคาฉามินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆาสะโพธิลาโภกลาการกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุมุโล
มือไม่นิ่งนะครับ โอ้ครับ พาอยู่ในกรอบนะครับก็อาจจะ ถ่ายทำไม่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าครับก็จะเอาจากกรอบมาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับ ครับตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับผม
มุโลสวาหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆาสะเวติเวติเวติเมติเม
วันนี้วันพระกันนะก็เลยเอาเสียงพระมาฝากด้วยนะครับ ก็เป็นเสียงสวดมนต์นะครับของ
ติเม ติเจ เจเจ
ศาสนาพุทธเรานะครับผม
วาติวาติมยสุสุวัติโหนตุมุโลมุโลมุโลสวาหายอินทสาวังมหาอินทสาวังรามสาวังมหาพรหมสาวังจักกวาติสาวังมหาจักกวาติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสสาวังมหาสัพปุริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิ
ครับแล้วก็มาดูด้านหลังกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็มือไม่นิ่งนะครับผม
ชาธารานังสาวังสัพพโลกาอิริยานังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุสาวังกุณังวัชพลังเตชังวิริยังเสติกามังธรรมังสัทธังนิพพานังโม
ผมจำได้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะครับท่านจะไป ห่มขาวด้วยนะครับ
ขังคุยหกังทานังสีลังมัตตาเนขังปุญญังภาคยังยาสังตาปังสุขังสิริโรปังจตุเวสติเทศนังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนตุ
เวลาท่าน เข้าปริวาสนะครับ วัดหนองป่าพงนะครับมี เยอะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับเยอะเลยครับผม ผมอาจจะพูดไม่เป็นนะครับในคำศัพท์ของ อันนี้นะครับผม ก็ตัวหนังสือนะครับ
โร มุโรมุโรสวาหายนะโม
อยู่ในกรอบนะก็เลยถ่ายไม่เต็มที่นะครับ
ตัสสะทุกขังอเนจังอนัตตารูป
ยังไงก็ต้องขอโทษนะครับผม อาจจะทำให้
ขันโท เวทนาขันโทสัญญาขันโท
ตาลายนะครับลายตานะครับผม
สังขารขันโทเวิญญาณขันโทนะโมอิติปิโสภะคะวานะโมธัมมัสสะ
นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าครับจะออกจากกรอบมา
ขังอเน จังอนัตตารูป
ถ่ายให้ชม จะๆนะครับผม
ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทเวิญญาณขันโทนะโม
ครับมือก็ไม่นิ่งนะครับ
สวาคาโต
ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม
ภะคะวตาธัมโมนะโมสังฆาสะทุกขังอเนจังอนัตตารูป
ครับหน้าตาท่านนะครับ
ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันธา บทสวดพระคาถาชินบัญชร
ครับมือ อาจจะไม่นิ่งนะครับกล้องก็ไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ชยาสนากตาพุทธาเช ตวามารังสวาสัพพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโย
โอ้ครับ มือไม่นิ่งนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะถ่าย
พุทธาหันทเว
ไม่ได้เต็มที่ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
สตินายกาสาเพปเตทิตาไม
ครับสำหรับท้ายนี้ก็
หังมาตะเกเต
ให้คุณพระคุณเจ้านะครับ
มุเนสราเส
ปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ
เส ป เต ติโต ไม
ให้มีความสุขกันนะครับผม
หังพุทโธ
ห่างไกล
ธัมโม
โรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ทวิโลจเน
แล้วก็ให้มีโชคลาภนะครับ
สังโฆ ปเต
วันนี้ก็เป็นวัน
ติโต ไมหังภเว
เลขออกด้วยนะครับ ของวันที่
สัพพคุณากโรหะทะเย
30 ธันวา 65 นะครับผม
เม
ก็เป็นวันออกนะครับ
อนุรุทโธ
ก็ขอให้ ทุกท่าน
สาเร
ถูก
ปุตโธจะทักขิเน
รางวัลลอตเตอรี่ด้วยกันนะครับผม
โก ทัญโยเป
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ครับสาธุสาธุสาธุครับผม
Sotake kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno.